แรมสำหรับสายประหยัดแต่คุณภาพสูงใส่เครื่องจิ๋วก็ได้ ใส่เครื่องคอมปกติก็ได้ ใส่เครื่อง อี เอ ที เอ็กซ์ ก็ได้ มาพร้อมดีไซน์แบบสวยหรูดูดี มีให้เลือก สอง สีเลยคือสีดำและสีขาวนี่คือแรมจาก KLEVV ในรุ่น Fit V นะครับสำหรับ KLEVV ก็เป็นแบรนด์ของ DRAM หรือ Memory เอส เอส ดี ต่างๆ ที่มีมาอย่างยาวนานและแน่นอนหลายๆคนเลือกใช้กัน โดยเฉพาะกับในช่วง Commart ที่ผ่านมานะครับ แรมตัวนี้ถูกจัดอยู่ในสเปคที่ถูกขายไป สองร้อย กว่าเครื่องก็จะใช้แรมตัวนี้เลย ดังนั้นการันตีเรื่องของคุณภาพได้เป็นอย่างดี ราคาไม่แพงครับ ปัจจุบันนี้ตัวแรม KLEVV FIT V ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆ แบบไม่รวมโค้ดส่วนลดนะ ถ้าใส่โค้ดส่วนลดไปคุณสามารถหาซื้อได้ในช่วงราคา สองพัน ปลายปลาย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และแรมก็มาในตัว DDR5 Bus ห้าพันหกร้อย และความจุตอนนี้คือมาตรฐานแล้ว สามสิบสอง กิกะไบต์ เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะประกอบคอมใหม่ อัปเกรดเครื่องเก่า หรือแม้แต่จะซื้อเพิ่ม แล้วถามว่าอ้าวแรมตัวนี้ที่ว่า สอง สีมีให้เลือกกันมีสีอะไรบ้าง ก็คือสีนี้ครับ สีดำแบบ JetBlack และสีขาวแบบ Ceramic White ชอบสีไหนก็จัดสีนั้นกันไปได้เลยสำหรับบริการหลังการขายหรือประกันนะครับ ตัวนี้มีประกันแบบ Lifetime Warranty รับประกันตลอดอายุการใช้งานกันเลยนะครับ จนกว่าจะหมดสายการผลิตนั่นแหละ ก็สามารถที่จะเคลมกันได้โดยรับประกันผ่านทางโดลักคูนั่นเอง โดลักคูก็จะเป็นดิสตี้น้องใหม่ที่ไฟแรงมากๆนะครับสำหรับประกันเจ้านี้หายห่วงกันไปเลยเชียวสำหรับตัวแรมอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของมันก็คือความสูงของตัวแรมครับ สูงแค่ สามสิบสามมิลลิเมตรหรือ สามจุดสาม เซนติเมตรเท่านั้นเอง ดังนั้นสามารถใส่ในเครื่องจิ๋วที่ผมมาวางอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใส่ในเครื่องที่ใช้ซิงค์ลมก็ได้นะครับ ที่ซิงค์ลมบางทีมันไปเบียดบังแรมทำให้พัดลมใส่ไม่ได้แบบนี้ แรมตัวนี้คือแรมแบบเตี้ยหรือแรมแบบ low profile นะครับ ส่วนการระบายความร้อนก็จะมี heatsink อลูมิเนียมคอยระบายความร้อนกันอยู่ด้วยเนาะรองรับ เอ เอ็ม ดี Expo นะครับ พวกซีรีส์ที่เป็น เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ใส่ได้หมดเลย ส่วนฝั่งของ Intel มีนิดนึงนะครับ จะเหมาะกับ Intel ที่เป็น Gen สิบสี่ ลงไป ตัว Core Ultra นะครับ จะไม่ compatible กับ แรม ตัวนี้ อันนี้แจ้งไว้เลยนะฮะ ให้ทราบกันไว้เป็นคำเตือนเลย ใช้ Gen สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้กับ Core Ultra เพราะมันจะบูตไม่ติดนะฮะสำหรับตัวแรมนอกจากคุณสมบัติของขนาดแล้วเนี่ย มันก็จะมีเป็น On Die อี ซี ซี แล้วก็มีชิป พี เอ็ม ซี คอย control ตัวแรมอยู่ด้านในด้วยทำให้แรมมีเสถียรภาพที่สูง แล้วก็ใช้งานนานๆได้โดยไร้ปัญหาเลยนะครับ ใช้งานต่อเนื่องการเปิดแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ได้เลยสบายๆ แพ็กเกจพี่แกก็ค่อนข้างจะแกะยากกันหน่อยนะฮะ ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นตัวพลาสติก แล้วก็มีตัวกระดาษอยู่แบบนี้ ส่วนตัวแรมเองโว้วสมชื่อจริงๆนะครับ Fit V V ก็คือ ไฟว์ Fit ไฟว์ นั่นเอง ด้านหนึ่งของ D RAM KLEVV Fit V ก็จะเป็นเนี่ย เรียบๆแบบนี้เลย วัสดุเป็นอลูมิเนียม ความสูงถือว่าดีมาก สามสิบสาม มิลลิเมตร อีกด้านหนึ่งก็จะเจอกับ label ระบุเอาไว้นะครับ ตัวแรมตัวนี้ bus ห้าพันหกร้อย ซี แอล เป็น สามสิบ สามสิบหก สามสิบหก ความจุต่อแถว สิบหก กิกะไบต์ และไฟ หนึ่งจุดสองห้า วี ผลิตที่ประเทศไต้หวันนะ แล้วก็ด้านบนเองก็จะมีเขียนว่า KLEVV ยิงเลเซอร์เอาไว้บริเวณด้านบนนะครับ ทั้งสองฝั่ง ใครที่สนใจก็ไปจัดหากันได้เลย แต่อย่าเพิ่งรีบไป เดี๋ยวผมจะมีทดสอบให้ดูกันด้วย ส่วน system วันนี้ผมเตรียมมาก็เอามาเป็นตัวอย่างกัน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องจิ๋ว ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นเคส InWin บี วัน นะครับ ที่แน่นอนเอามาใส่เจ้าตัวนี้ได้ รวมไปถึงใครที่ใช้ sink ลม จะให้ดูกันว่าแรมบางครั้งมันก็ไปเบียดพัดลมนะเนี่ย เกือบจะไม่ได้นะฮะ Viper ก็จะมีเบียดเบียดนิดหน่อย แต่ถ้าเป็น KLEVV ตัวนี้บอกเลยว่าไม่เบียดพัดลม เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้คือ Viper เนาะใส่กับบอร์ดที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ กันด้วยนะครับ จาก BioStar ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดชิปเซ็ต บี เจ็ดหกศูนย์ นะครับ อันนี้ แรม Fit V แรมเตี้ย low profile นะ แรมเตี้ยมันดูไม่ค่อยสุภาพนะ ต้องเรียกว่าแรม low profile ไหมใส่เข้าไปตัวที่หนึ่งต้องเอา label เข้าข้างในนะครับ ปึ๊บ โห เฮ้ย เปรียบเทียบกับของ Patriot Viper แล้วกัน ดูความสูงนะ ดูดิ อันนี้ก็แรมแบบไม่มี อาร์ จี บี นะฮะของ Patriot Viper อ่าเนี่ยฮะ ความสูงมันประมาณเนี่ย โอ้โห แบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นใครที่ใช้เมนบอร์ดตัวเล็ก Micro เอ ที เอ็กซ์ หรือ เอ ที เอ็กซ์ ก็ตาม หรือ ไอ ที เอ็กซ์ ก็ตาม โดยเฉพาะกับที่มีแรมสองสล็อตนะฮะ นี่แหละ คือคำตอบที่ดีของคุณเลยสำหรับตัว KLEVV Fit V นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ครบทั้ง สอง ตัว แล้วก็แน่นอนว่าเราจะใส่พัดลมคืนกันด้วย ตัวที่ สอง เอา label เข้าข้างใน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะเขาที่ทำมากับตัวแรมเนี่ย label ซ่อนในแล้วก็ให้เห็นพวกโลโก้โลโก้ข้างนอก ส่วนพัดลมครับใส่กลับ อันนี้เป็นพัดลมของ ไอ โอ ที เอ Ocypus นะครับตัว Cooling บอกเลยว่าโอ้โหสบายๆฮะไม่เบียดเลย เนี่ยใส่แบบเนี้ยเออพอดีพอดีเลย ชึบยังมีพื้นที่แบบ clearance อยู่อีกเยอะเลยนะครับ เอานิ้วสอดได้สบายๆ นี่คือเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่อยากจะทำคอมใหม่โดยใช้ sink ลมนะครับ หรือแม้แต่ใครอยากจะใช้ชุดน้ำก็ตามทีก็โชว์แรมได้เพราะแรมสวยอยู่ เวลาที่เราใส่แล้วผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าหน้าตาของตัวแรมพี่แกเขาจะเป็นอย่างไรนี่ฮะ ดูดีไหมสวยเลย ถึงแม้จะไม่มี อาร์ จี บี แต่เรียบหรูดูดีทีเดียวพอใส่อยู่ในเครื่องแบบนี้นะครับ ใครที่ไม่ได้เน้น อาร์ จี บี เน้น performance เน้นราคาต้องตัวนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบประสิทธิภาพดูกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรในการเล่นเกมจริง แล้วก็ในการใช้งานจริงตามไปดูกัน
ลองความแรงแรม KLEVV ตัวนี้กันดีกว่าครับ จาก bus ห้าพันหกร้อย ผมกดไป bus หกพันแปดร้อย ซี แอล สาม สี่ สี่ หก สี่ หก นะครับ ปรับผ่านเมนบอร์ดของ Gigabyte กันเลย แล้วก็เอามารันตัว ซี พี ยู Z ให้ดูกันกับ Stress Test ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ซี พี ยู ที่ใช้เป็น ไอ เจ็ดสิบสาม เจ็ดร้อย จะให้ดูกันว่า ซี พี ยู ไม่ต้องใหม่ก็ได้ แต่สามารถเข้าคู่กับแรมตัวนี้ได้อย่างสบายๆ การ test เองก็ไร้ปัญหาเลยนะฮะ และมาต่อที่เกมครับ Stellar Blade นะ ปรับสุด สี่ เค ปรับ ดี แอล เอส เอส สี่ Frame Generation ที่เป็น สี่ เอ็กซ์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมจะฟินจะลื่นจะมันแค่ไหนนะ กับน้องอีฟนะ ดูกัน
アダム、下がってて。
แม่มันเทพจริงๆ KLEVV FIT V ถูกประสิทธิภาพใช้ได้ หน้าตาดูดี ซึ่งนี่ก็คือเครื่องบิวแบบดำๆสนิทของผม ไม่มี อาร์ จี บี เป็นคอมดำว่างั้นเถอะ ซึ่งตัวแรมเองถึงแม้จะไม่มีไฟใส่อยู่ในเครื่องก็สวย ควบรวมกับตัว System ที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ ตรงนี้แม่มันแจ่มแมวซะจริงเชียวนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจตัวแรมตัวนี้ก็ไปจัดหากันได้เลยนะ รับประกันโดยโดลาคูตลอดอายุการใช้งานสำหรับเจ้า KLEVV FIT V DDR5 Bus ห้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งถามว่ามันมีข้อเสียหรือมีอะไรที่ผมไม่ชอบไหม โดยส่วนตัวผมว่ามัน perfect นะ bus ห้าพันหกร้อย สำหรับผมเองเป็น bus ที่มันมาตรฐาน ถ้าอยากจะให้ใช้กับ เอ เอ็ม ดี ได้เต็มรูปแบบก็แนะนำเป็น bus หกพัน นะฮะกับ หกพันสี่ร้อย แล้วก็ตัวแรมเองก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ว่าไม่ compatible กับ Intel Core Ultra ถ้าจะให้ดีใช้กับ เอ เอ็ม ดี ล้วนๆจะดีกว่าเนาะกันความเสี่ยงเอาไว้เผื่อเดี๋ยวเจอปัญหาในอนาคตสำหรับเจ้า KLEVV FIT V ตัวนี้ ซึ่งย้ำมาอีกที ใครจะประกอบเครื่องใหม่ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ หรือ เอ ที เอ็กซ์ ก็ตามที แรม Low Profile ตัวนี้ถือว่าแจ่มใช้ได้ แนะนำอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วย จะได้ราคาดีๆนะ เหลือสัก สองพัน ปลายๆนี้แจ่มมากเลยแหละครับ